สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทย์นะคะ ที่ปรึกษาทางด้านชีวิตและธุรกิจค่ะ เราอยู่กันที่นะคะการเซ็นอักษรตัวแรกของลายเซ็นค่ะ และพยัญชนะที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ก็คือตัวทอธงนั่นเองค่ะนะคะ ชื่อที่ขึ้นต้นด้วยทอธงอย่างเช่นธงชัยนะคะ ธนัชชานะคะ หรือจะเป็น ธีรยุทธ์นะคะธีรศักดิ์อะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ชื่อที่ขึ้นต้นด้วยทอธงเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรักครอบครัวสูง มีความอบอุ่นและจริงใจให้กับเพื่อนและก็สังคมคนรอบข้างนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ซื่อตรง และเป็นคนที่อดทนเก่งด้วยนะคะใฝ่หาในเรื่องของความสำเร็จเสมอนะคะใจร้อนเจ้าอารมณ์ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะชื่อที่ขึ้นต้นด้วยทอธงนะคะในลักษณะของการเซ็นชื่อบางครั้งก็จะเซ็นหวัดหรือเซ็นติดกันมากจนเกินไปนะคะอักษรทอธงตัวนี้ที่อาจารย์นำมาวิเคราะห์กันคือชื่อธนัชชานะคะและชื่อธนัชชาเนี่ยนะคะบางคนจะเซ็นทอธงที่เป็นอักษรแหลมๆแล้วก็ธงขีดปิดแล้วก็เป็นลักษณะของการไม่เปิดในเรื่องของตัวเองค่ะเป็นคนปิดกั้นแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าความรู้ต่างๆหรือการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากถ้าเราเซ็นอักษรที่มันมีลักษณะปิดมากจนเกินไปนอกเหนือจากปิดในเรื่องของความคิดจินตนาการแล้วยังปิดในเรื่องของการหาทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเซ็นชื่อลักษณะนี้ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่และอักษรตัวตามเห็นไหมคะว่ามีอักษรที่ใหญ่โตเกือบจะเท่ากับตัวทอธงด้วยถ้าเซ็นลักษณะแบบนี้เวลาที่คุณทำงานร่วมกับคนอื่นก็มักจะไม่ได้เห็น เขาเรียกว่าลูกน้องและบริวารไม่ค่อยเห็นความสำคัญสักเท่าไหร่หรือตีตนเสมอคุณถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนั่นเองและเซ็นอย่างไหนถึงจะเรียกว่าถูกต้องนะคะอักษรทอธงสามารถทำเป็นลักษณะตัว S ก็ได้แต่คุณข้อสำคัญอย่าเซ็นจากข้างบนลงมานะคะเพราะว่าจะเป็นการกลับตัวอักษรต้องเซ็นจากข้างล่างแล้วขึ้นไปเหมือนลักษณะของตัวทอธงที่ลากจากตรงจุดนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอักษรที่ทอธงที่ทำเป็นลักษณะตัว S เนี่ยนะคะต้องลากจากข้างล่างขึ้นไปนะคะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะขอเกี่ยวทรัพย์นะคะเกี่ยวมาทางด้านนี้และเกี่ยวมาทางด้านนี้ทำให้การเงินเข้ามา2ทางนะคะนอกเหนือจากงานประจำคุณยังสามารถทำงานพิเศษงานออนไลน์ได้อีกนะคะส่วนอักษรตัวตามนะคะก็จะเว้นช่องไปนิดนึงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เซ็นชื่อตามปกติไปนั่นเองนะคะอักษรทอธงสามารถที่จะเรียกทรัพย์ให้กับคุณได้ด้วยตัวของคุณเองเลยเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่งเพราะเป็นคนคิดเยอะนั่นเองค่ะนะคะพบกับเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้นะคะใน channel ของอาจารย์แพทนะคะทาง cme.me นะคะที่ปรึกษาทางด้านชีวิตและธุรกิจค่ะแล้วพบกันนะคะ